ลาเกาเคียงหงเจงหงเชียหงเชียกังเหียหัวหงไทยเสียงเหล่ากงกิบกิบอยู่ลูกเลงตายเชียฉีเทียนหัวลาเกาเคียงหงเจงหงเชียหงเชียกังเหียหัวหงไทยเสียงเหล่ากงกิบกิบอยู่ลูกเลงตายเชียฉีเทียนหัวลาเกาเคียงหงเจงหงเชียหงเชียกังเหียหัวหงไทยเสียงเหล่ากงกิบกิบอยู่ลูกเลง
มาถวายก่อนด้วย
พูดเลย
ข้างล่างนั่นแหละไฟแรงตรงนี้เลยตรงนี้เลย ขูดพื้นหน่อยก็ได้
ไต่ ไม่ แต่ง กรอน กราบไม่แต่งกรอนกราบ กรอน นะ งาน ใกล้จะ แล้ว จบ ผ่าน ไป อีก ปี งาน เดินดีแล้ว มี อะไร จะ เล่า เล่า เสร็จ
พระอาจารย์ค่ะที่พระอาจารย์บอกว่าจะให้ เรื่องศาลเจ้าอะค่ะพอดีว่าช่าง นายช่างใหญ่ค่ะที่ค่ายค้างคาวตอนนี้รักษาตัวอยู่ค่ะพระอาจารย์พอรักษาตัวเสร็จแล้ว ท่านเขาบอกว่าจะมาทำเรื่องรื้อถอนอาคารเลยค่ะพระอาจารย์เดี๋ยววันเดี๋ยวบอกอีกที
ขอรักษาตัวก่อน ผ่านแบบ
อ่ะ อย่างนี้
ถอยครับ
โอ้อยู่ข้างล่างเนี่ย
เฮียจะไปตรงไหนครับเฮียออกมาก่อนครับครับผม
ทีละอันก่อนก็ได้อธิบายให้อากงฟัง อากงครับอันนี้จะอธิบายให้อากงฟัง อันนี้คณะกิมโสพลเขาเป็นถิ่นชื่อที่นี่ ราชสีมาอิทธิกรกะการดีแล้วก็ อดิศักดิ์รุ่งเรือง เขาเป็นถิ่นชื่อที่นี่ด้วยครับพรุ่งนี้จะจุดให้เขาเป็นทางยินดี อากงครับที่วันนี้อากงถามว่า ให้ช่วยเอียเนี่ยทั้งหมดองค์ ตอนนี้นะครับมีเจ้าภาพทั้งหมด31องค์ มีเจ้าภาพ31องค์แล้วก็ <coughs> เจ้าภาพอยู่31องค์นะครับแล้วก็ พี่น้องของน้องเล็กเขาเป็นออกเงินช่วยสร้างอีก 3,700 บาท แล้วก็แฟนของลูกชายอีก 2,000 บาทอันนี้คือ ของ ให้ช่วยเอียครับผมแล้วตรงนี้ อยู่อ้วงสุโจ้
เอา ที่ ละ กองเอาทีละกอง ไทยสวย ทุนเท่าไหร่
ที่สวยทุนตอน
ปิดกล้อง
ปิด
ก
แม่ไปปิดกล้อง
ดหยุดก่อน
กดหยุดก่อน